จากฟูกก่อนไก่คันซะอีกค่ะ ทั้งทีมงานและนักแสดงจากละครเรื่องฮอยอันฉันรักเธอ เพื่อปลุกชีพให้ไปโรแมนติกกันไกลถึงประเทศเวียดนามกับ 19 วันเต็มๆที่ยาวเหยียด ทั้งโปรแกรมถ่ายและโปรแกรมเที่ยวนำทีมกระจายรายได้เงินดอง โดยนายแดน D2B พระเอกของเรื่องนี้เองค่ะ ที่เพิ่งถูกคุณแม่แซะออกมาจากที่นอน แต่หายงวงเงียเป็นปลิดทิ้ง พอได้ยินว่าหน้าตาคมเข้มอย่างตัวเองเนี่ยสเปคสาวฮอยอันเหมือนสาวไทยเลยล่ะครับ
เห็นเขาบอกกันเนี่ยพี่หนุ่มกิจไปดู location แล้วโหสาวๆกรี๊ดตึมคุยผมหล่อสู้พี่หนุ่มไม่ได้ ต้องหาเวลาชิ่งไปเที่ยวให้ได้ ผมเตรียมกล้องตอนแรกจะเอากีตาร์มาแล้ว หาตัวแดนให้เจอแล้วกัน
ที่คนเวียดนามมาครับเขามาถามผมบอกว่าผมมาเป็นคนเวียดนามหรือเปล่าพูดภาษาไทยได้ไหมผมบอกพูดได้สิครับผมเป็นคนเวียดนามเอ้ยเป็นคนไทย
แดนไปคงหนุ่มๆคงหนุ่มๆคงหนุ่มๆก็สาวๆคงจะคิดกันฮะ
อ่ะกีตาร์ของหนุ่มๆเหรอจอ
ส่วนนางเอกชีพจรรองเท้าเจนนี่เทียนโพสุวรรณขอพักลัดฟ้าตามไปสมทบช้ากว่า1วัน ปล่อยให้หนุ่มแดนไปทำแต้มตีสนิทกับสาวเจ้าถิ่น ต่อให้ก่อนเถอะ
ฮอยอันอันเยียวแอม แปลว่าฮอยอัน